ใครที่สนใจนะครับกับเจ้า MG3 Hybrid Plus รุ่นดีรุ่นนี้นะครับหรือจะเป็นรุ่น X นะครับตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 579,900 บาทนะครับแล้วรุ่น X จะราคาจะอยู่ที่ 619,900 บาทนะครับโปรโมชั่นนะครับตอนนี้โปรโมชั่นเดียวกับงาน Expo นะครับก็จะเป็นดาวเริ่มต้นนะครับที่ 5% พร้อมชุดแต่งเท่ๆแบบนี้ไปเลยนะครับลูกค้าคนไหนที่สนใจทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ สวัสดีครับผมนบนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ MG Mega สาขาชัยพฤกษ์นะครับเราอยู่กับเจ้า MG3 Hybrid Plus นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้เป็นรถไฮบริดเป็นเทคโนโลยีใหม่ของ MG3 นะครับตัวนี้194แรงม้าแรงบิด250นะครับให้ความประหยัดนะครับน้ำมันถังหนึ่ง36 ลิตรนะครับจะวิ่งได้อยู่ประมาณ900กิโลนะครับเฉลี่ยต่อลิตรแล้วอยู่ประมาณ 26.3 กิโลนะครับต่อลิตรเรามาเริ่มตั้งแต่ตัวด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับมากับไฟโปรเจคเตอร์นะครับ LED พร้อมไฟ daytime นะครับตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ในโคมเดียวกันส่วนด้านล่างนะครับด้านหน้าจะเป็นกระจังหน้าสี piano black นะครับขนาดใหญ่นะครับระบายอากาศได้ดีตกแต่งด้วยชุด Sporty ครับอันนี้เป็นชุดแต่งสดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับเจ้า S Sporty คันนี้นะครับดูเท่สปอร์ตนะครับเข้ากับสีรถแล้วก็เข้ากับตัวรถทุกสีเลยนะครับเพราะว่าตัวของ Sporty เนี่ยนะครับจะทำเป็นสีดำด้านแล้วก็ตัดด้วยสีตัวรถนะครับให้รถดูมีมิติมากขึ้น เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันครับว่ามีอะไรตกแต่งเพิ่มมาก เรามาชมด้านข้างกันนะครับของเจ้า MG3 Hybrid Plus ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับมากับล้อขนาด 16 นิ้วนะครับ 195/55 R16 เป็นสี two-tone นะครับก็จะเป็นดำ piano black กับตัวสีโครเมียมตัว น็อตเนี่ยมันจะมีที่ครอบนะครับอันนี้จะเป็นฝาครอบเข้าไป เวลาเราจะเอาน็อตออกนะครับมันจะมีตัวคีบให้กับคุณลูกค้าตัวล้อใครที่สนใจแต่งหล่อๆเท่ๆให้เข้ากับตัวสเกิร์ตถ้าเข้ามาสอบถามได้ครับเรามีลายให้คุณลูกค้านะครับเลือกหลายแบบมากนะครับไม่ว่าจะเป็น17 นิ้วหรือ18 นิ้วเข้ามาปรึกษากันได้กระจกด้านข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถครับมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างสามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับเพราะตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นดีนะครับจะไม่ได้พับเก็บอัตโนมัตินะครับก็จะเป็นใช้มือนะครับเป็นแบบแมนนวลนะครับแต่ตัวปรับก็ยังเป็นไฟฟ้าอยู่ใครที่สนใจนะครับในรุ่นนี้นะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้เลยด้านข้างสเกิร์ตจะเป็นสีเทาตัดกับสีดำด้าน นะครับมีคำว่า Sporty Template อยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ เมื่อดูรวมแล้วเนี่ยมันเข้ากับตัวรถแล้วเพิ่มมิติให้ตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยนะครับมือจับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเห็นแล้วหล่อๆเท่ๆด้านข้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันนะครับว่าจะหล่อขนาดไหน เรามาชมด้านหลังกันนะครับกับเจ้า MG3 Hybrid Plus รุ่นดีกันนะครับตัวนี้จะมีที่ปัดน้ำฝนมาให้นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับพร้อมกล้องมองหลังนะครับมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของไฟเบรกดวงที่ 3 เราก็มีให้ด้วย ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวสเกิร์ตของ Sporty ที่ทำเข้ามาให้มีมิติมากขึ้นและดูสปอร์ตดูสวยงามเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถครับตัดด้วยสีดำด้านนะครับแล้วก็จะมีตัว เขาเรียกว่าไฟทับทิมด้านหลังเพื่อความชัดเจนนะครับให้กับรถด้านหลังเวลาเห็นไกลๆนะครับแล้วก็ ตัว dispenser ให้ 2 จุดเห็นแล้วสปอร์ตเท่แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นด้านหน้ากัน ชมตัวรถไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นกันใครที่สนใจนะครับกับเจ้า MG3 Hybrid Plus นะครับรุ่นดีรุ่นนี้นะครับหรือจะเป็นรุ่น X นะครับตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 579,900 บาทนะครับแล้วรุ่น X จะราคาจะอยู่ที่ 619,900 บาทนะครับโปรโมชั่นนะครับตอนนี้โปรโมชั่นเดียวกับงาน Expo นะครับก็จะเป็นในเรื่องของนะครับดาวเริ่มต้นนะครับที่ 5% พร้อมชุดแต่งเท่ๆแบบนี้ไปเลยนะครับลูกค้าคนไหนที่สนใจทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับหรือคนที่สนใจนะครับเป็นดอกเบี้ยพิเศษทักเข้ามาสอบถามได้นะครับวันนี้ผมนบนะครับลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ